ช่วยหน่อยเลยค่ะทำยังไงให้คนคลองเตยมีคุณภาพชีวิตที่ดี นะคะเรารักคลองเตยนะคะ เรารักคลองเตยเราอยู่ที่นี่เราอยากจะพัฒนาพื้นดินผืนนี้ให้ดีขึ้น เราไม่ใช่ว่าที่อยู่อาศัยแต่เราถ้าบอกว่าให้เรามาช่วยกันพัฒนาแล้วมาดูว่าจะอยู่ด้วยกันยังไงแบ่งปันที่ดินแล้วดูกันเลยจะไปทำอะไรก็ได้แต่นะคะช่วยหน่อยนะคะท่านถ้าท่านได้เป็น รักเมืองคลองเตยเลยค่ะ
นะครับ แต่ก็มีความเป็นห่วงเพราะว่าหลังจากมาอยู่ตรงนี้ได้แค่15 นาทีก็ ทราบถึงความ อัดอั้นตันใจนะครับทราบถึง ปัญหาพื้นฐาน จริงๆแล้วเนี่ย คนกรุงอย่างผมคนที่ไม่ได้ อยู่ในพื้นที่คับแคบอย่างนี้เนี่ยเราเองเนี่ยเราก็ได้ยินแต่ ข้อมูลที่มาจากทางนั้น นะครับไม่ได้มาพบเห็น ไม่ได้มาฟังจากคำอธิบายจากพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นี้ นะครับก็เป็นครั้งแรกจริงๆที่ได้ฟังปัญหาแล้วก็ความอัดอั้นตันใจนะครับ ทางเลือกที่เมื่อกี้นี้ที่บอกมามี 3-4 ทางนะครับ ผมเรียนนี้ครับว่า ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อน นะครับเป็นปัญหาที่ต้องมีการแก้ไขอย่างบูรณาการแล้วก็มองให้ครบทุกมิติ การย้ายออกไปก็ไม่ใช่หมายความว่าจะมีการแก้ไขปัญหาเพราะว่าก็ต้องมีแหล่งงานอีกเหมือนกันนะครับการสร้างตึกสูงก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง พื้นที่ นะครับหลายๆอย่างเนี่ยผมว่า เป็นสิ่งที่ต้องการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยผมว่าสังคมต้องการ นะครับสังคมต้องให้เกียรติและต้องได้รับการตอบแทนที่เหมาะสมมันก็จะอยู่กันได้ยังไงนะครับอันนี้เป็น ข้อคิดของพรรคเพื่อไทยตัวแก่นสารเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการสร้างรายได้ จริงๆแล้วเนี่ยนโยบายภาคใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราต้องการให้การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ย ในช่วงที่เราถ้าได้รับการคัดเลือกเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยเติบโตปีละอย่างต่ำเฉลี่ย 5% นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเติบโตของรายได้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่ใช่เป็นปัญหานะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านว่าที่สสพูดเรื่อง30 บาทนิดหน่อยแล้วกันว่าเรามีแผนยังไงบ้างนะครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ วันนี้มีหัวหน้าพรรค นะฮะน่าจะรับฟังอยู่แล้วก็มีระดับผู้บริหารพรรคเนี่ยมากันเยอะ ผมในฐานะเด็กคลองเตยนะต้นกำเนิดเนี่ย ตั้งแต่ปี 49 เนี่ย ผมอยู่ทำงาน อยู่เบื้องหลังไทยรักไทยมาโดยตลอดโดยที่ว่าไม่ได้ออกตัว วันนี้อยากจะอธิบายอย่างเจ๊หมวยพูดออกมาเนี่ย อยากจะบอกให้ผู้บริหารฟังว่า คนคลองเตยเนี่ย ตั้งแต่ถูกรัฐประหาร จนมาเป็นรัฐบาลกี่สมัยไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกสมัคร จะเป็นอดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ เราไม่มีผู้แทนตั้งแต่หลังสุดท้ายคือเสปุ่นสิทธาธิวารี ผมในฐานะเป็นเด็กคลองเตยเนี่ย ด้วยพละกำลังนะเป็นนักธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตร30 บาทก็จะเป็นไรผมต่อสู้กับคนคลองเตยมาเนี่ย โดย เราส่วนใหญ่คนคลองเตยจะพูดกันว่าเราขาด การดูแลเอาใจใส่
เรื่องการศึกษาเนี่ยผมเรียนงี้ว่า ใน สังคมคนที่มีอันจะกินเนี่ย เขาชอบพูดกันตลอดเวลา นะครับในวงสนทนา ในวงเล่าก็มีการด้อยค่าเรื่องการศึกษากันตลอดเวลานะครับว่าการศึกษาไทยไม่ดีการศึกษาไทยไม่พัฒนาผลิตแรงงานมาไม่ตรงกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ยทุกคนพูดกันหมด แต่ประหลาดนะครับไม่มีใครลุกขึ้นมาทำอะไรเลย นะครับไม่มีใครลุกขึ้นมาทำอะไรมีแต่การบ่นนะครับซึ่งลูกหลานตัวเองก็ มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกว่าจะไปโรงเรียนอัสสัมชัญสวนกุหลาบหรือว่าโรงเรียนสองภาษาโรงเรียนอินเตอร์หรือบางคนก็ไปต่างประเทศได้นะครับคนเหล่านี้เนี่ยก็มีแต่การบ่นอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้มีการเสนอทางออกหรือมีการช่วยเหลือสังคมที่เป็นรูปธรรม
คุณเศรษฐาทวีสินครับมาเยี่ยมนะพี่น้องนะพาบิ๊กเบนมาด้วยบิ๊กเบนด้วยพรรคเพื่อไทย ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไปเรา ไปเลยไปเลยพี่เดี๋ยวแล้วขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่หนู นี่รั้วเขาเดี๋ยวจัดการให้ บอยส่งยอดมาให้ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะติดตั้ง เพราะว่าคนเดินตกเยอะเด็ก เลยจะกั้น สัมภาษณ์ค่ะ ครับ
ขอบคุณครับ